เคยสงสัยไหมว่าพระบรมมหาราชวังที่เราเห็นงดงามนั้น ซ่อนความลับอันน่าสะพรึงกลัวอะไรไว้ข้างใน ความลับที่ถูกเก็บซ่อนไว้นานนับร้อยปี เรื่องราวที่ไม่เคยมีใครกล้าพูดถึง คืนนี้เราจะพาคุณไขปริศนา ที่เต็มไปด้วยคำสาปและเสียงกระซิบจากอดีต พร้อมกันหรือยังกับการเปิดประตูสู่ความลับที่ไม่มีใครเคยเห็น ถ้าคุณกล้าพออย่าพลาดชมจนจบ ยามค่ำคืน พระบรมมหาราชวังเงียบงัน แสงไฟสลัวจากโคมโบราณทอดยาวบนพื้นหินอ่อน เงาของเสาและหลังคาแกะสลักลายทองทาบทับกันอย่างบิดเบี้ยว ลมเย็นพัดผ่าน กลิ่นธูปเก่าจางๆลอยมาแต่จมูก เหมือนกลิ่นที่ติดอยู่กับผ้าไหมเก่าแก่ และไม่เคยเลือนหาย ข้าราชการหนุ่มชื่อกฤษเดินช้าๆผ่านระเบียงยาว เสียงฝีเท้าของเขาก้องสะท้อนกลับมา ชวนให้หัวใจเต้นแรงขึ้นทุกย่างก้าว เขาได้รับคำสั่งให้มาตรวจเอกสารโบราณในห้องเก็บของลับ สถานที่ที่แม้แต่ข้าราชการอาวุโสก็แทบไม่เคยได้เข้า กุญแจเก่าในมือเย็นเฉียบ น้ำหนักของมันเหมือนถ่วงลมหายใจให้หนักขึ้น เมื่อกฤษเปิดประตูไม้บานสูง กลิ่นอับชื้นพุ่งเข้ามาเต็มจมูก ฝุ่นลอยวนในลำแสงไฟจากโคมพก เงาเคลื่อนไหวไปมาราวกับสิ่งมีชีวิตกำลังแอบมอง ตู้ไม้สักเรียงราย ประตูบางบานมีตราประทับขี้ผึ้งสีแดงเข้ม ลวดลายตรานั้นคล้ายเครื่องหมายโบราณที่เขาไม่รู้จัก แต่กลับรู้สึกหนาวสั่นขึ้นมาทันทีที่มอง ขณะเขาก้มลงอ่านฉลากบนตู้ เสียงแผ่วเบาคล้ายกระซิบดังขึ้นจากด้านใน เขาหยุดหายใจ หูตั้งฟัง หัวใจเต้นทีรัว เสียงนั้นไม่ใช่เสียงลม มันฟังเหมือนถ้อยคำโบราณที่เลือนราง แทรกมากับเสียงหายใจที่ชื้นและหนัก เหมือนมีใครยืนอยู่หลังบานตู้ มือของกฤษสั่นเมื่อเอื้อมไปสัมผัสลูกบิดทองเหลือง โลหะเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง ความรู้สึกแปลกแทรกเข้ามาในอก ทั้งกลัวทั้งอยากรู้ เมื่อเขาออกแรงหมุน บานตู้ค่อยๆแง้มออก ความมืดด้านในหนาแน่นจนแสงไม่อาจเจาะเข้าไปได้ แต่กลิ่นนั้นกลับชัดขึ้น กลิ่นคาวโลหะผสมกลิ่นธูปไม่เก่าแก่ ราวกับเลือดที่หยดลงบนผ้าไหมโบราณ แววตาของกฤษสะดุดกับสิ่งหนึ่ง วัตถุสีดำหม่นวางอยู่บนผ้าขาว เส้นผมยาวสีดำขลับพันรอบวัตถุนั้น เหมือนจะกักมันเอาไว้ไม่ให้หนีออกมา ทันใดนั้น เงาจากด้านในตู้ขยับ ราวกับมีมือหนึ่งเอื้อมมาหาเขาช้า ฮ่าฮ่าความเย็นแล่นขึ้นมาตามสันหลัง หัวใจเต้นจนเหมือนจะหลุดออกมานอกอกความหวาดกลัวแทรกเข้ามาในหัวใจของกฤษอย่างแรง มือที่เย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็งค่อยๆยื่นออกมา ราวกับจะดึงเขาเข้าไปในความมืดนั้น ลมหายใจของเขาเริ่มติดขัด ร่างกายเหมือนถูกตรึงไม่ให้เคลื่อนไหว เสียงกระซิบโบราณยังคงแทรกซึมผ่านความเงียบ อย่าอย่าเปิดเผย คริตพยายามตั้งสติ ทว่าแสงไฟที่ถืออยู่เริ่มสั่นไหว ใบหน้าในเงามืดค่อยๆปรากฏออกมา หญิงสาวในชุดโบราณสีแดงเลือด ดวงตาของเธอส่องประกายเย็นเยียบเหมือนน้ำแข็งที่ไม่มีชีวิต เธอไม่พูดอีก แต่ความเจ็บปวดและความโกรธแผ่ซ่านออกมาเป็นคลื่น คริตรู้สึกเหมือนถูกจับจ้องจนแทบละลาย เธอคือใคร เขาถามเสียงเบาเกือบไม่ได้ยิน หญิงสาวไม่ตอบ แต่ภาพเหตุการณ์เก่าๆก็ผุดขึ้นในหัวของเขา เสียงกรีดร้อง แสงเทียนที่ดับวูบวาบ และเสียงคำสาปที่หยั่งลึกในประวัติศาสตร์ คริตเห็นภาพอดีต ในพระบรมมหาราชวังเมื่อ100 ปีที่แล้ว เจ้าหญิงองค์หนึ่งถูกทรยศ ถูกขังอยู่ในห้องลับนี้จนวาระสุดท้ายของชีวิต และคำสาปที่เธอทิ้งไว้ก็คือความลับที่ห้ามเปิดเผย ชายหนุ่มสะดุ้ง รู้สึกถึงความเจ็บปวดที่เหมือนจะทะลุออกมาจากห้องนั้น เสียงกระซิบเริ่มดังชัดขึ้น อย่าอย่าอย่า เขาถอยออกมาอย่างช้า ฮ่าฮ่าแต่ตู้ไม้ยังคงเปิดกว้าง ความมืดในนั้นเหมือนจะกลืนกินเขา และกลิ่นคาวเลือดก็รุนแรงขึ้น ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากด้านหลัง คริตหันไปเห็นเฒ่าคนหนึ่งในชุดข้าราชการเก่า ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความกลัวและความเร่งด่วน ปิดประตูนั้น เฒ่าคนพูดเสียงสั่น มันไม่ใช่ของที่เราควรยุ่ง คริตรีบปิดตู้ แต่หัวใจยังคงเต้นแรงไม่หยุด เขารู้ว่าความลับนี้ไม่ควรถูกเปิดเผย แต่ความอยากรู้ก็ทำให้เขาไม่สามารถละสายตาไปได้ ในคืนถัดมา คริตกลับมาอีกครั้ง แต่คราวนี้เขาไม่ได้อยู่คนเดียว เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้าไปในพระราชวัง เขาเดินไปยังห้องลับ ประตูไม้ยังคงล็อกแน่นหนา แต่ครั้งนี้กุญแจอยู่ในมือของเขาเอง เมื่อเปิดประตูออก บรรยากาศเหมือนเวลาหยุดนิ่ง อากาศเย็นจัดแผ่ซ่าน และภาพอดีตก็กลับมาชัดเจนเหมือนฉายภาพยนตร์ เจ้าหญิงในชุดแดงยังคงยืนอยู่ น้ำตาของเธอไหลหยดลงบนพื้นหิน และเสียงคำสาปก็ขยายก้องกังวานในห้องนั้น คริตรู้สึกถึงแรงดึงดูด ราวกับถูกดึงเข้าสู่วงจรของอดีต และในขณะนั้นเอง ประตูปิดลงอย่างแรง กักขังเขาไว้ในความมืดและความลับ เสียงหัวใจเขาเต้นดังจนเหมือนจะขาดออกจากอก แต่ภายในความมืดนั้น เขาเห็นแสงจาง ฮ่าฮ่าเหมือนมีใครพยายามส่งสัญญาณ ช่วยฉันด้วย เสียงกระซิบแผ่วเบา คริตกลั้นใจเดินเข้าไป แต่สิ่งที่เขาเจอทำให้ลมหายใจติดขัด ในมุมหนึ่งของห้อง มีหนังสือโบราณวางอยู่ เปิดเผยความจริงของเจ้าหญิง และความโหดร้ายที่ถูกซ่อนเร้นไว้ นี่คือความลับที่พระบรมมหาราชวังเก็บซ่อนมานับร้อยปี คริตอ่านด้วยมือสั่น เรื่องราวของเจ้าหญิงผู้ถูกทรยศถูกจองจำ และคำสาปที่ยังคงพัฒนาการเธอในห้องนี้ ทันใดนั้น เงาคล้ายมือหนึ่งยื่นออกมา จับข้อมือกริดไว้แน่น น้ำเย็นไหลผ่านเส้นเลือด และเสียงกระซิบเปลี่ยนเป็นเสียงร้องไห้เจ็บปวด อย่าทำให้มันตื่นขึ้นมา เสียงเฒ่าคนเดิมดังขึ้นข้างหลัง ถ้าเจ้าปลุกคำสาปชะตากรรมของเราจะเปลี่ยนไปตลอดกาล กริดหันไป เห็นความหวาดกลัวในสายตาเฒ่า แต่ความจริงก็เหมือนไฟที่ติดอยู่ในใจเขาแล้ว เขาจะหนีไปได้หรือไม่ คืนหนึ่งในพระบรมมหาราชวัง ความลับที่ถูกซ่อนมายาวนานกำลังจะถูกเปิดเผย และความมืดที่ถูกลืมจะกลับมามีชีวิต เสียงกรีดร้องแผ่วเบา และเงาดำที่เคลื่อนไหวอย่างช้า ฮ่าฮ่าทำให้ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความหวาดกลัว กริดยืนอยู่กลางห้อง หันกลับไม่ได้ เดินไปข้างหน้าก็ไม่พ้น ความลับที่ซ่อนอยู่ในพระบรมมหาราชวัง จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล หรืออาจจะเป็นจุดจบของทุกคนที่เกี่ยวข้องกับมัน แต่กริดเลือกที่จะเปิดเผยความจริงนั้น แม้จะแลกด้วยความหวาดกลัวและความเจ็บปวด ในที่สุด ความลับที่ถูกซ่อนมานับร้อยปี ได้ถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง และไม่มีทางปิดผนึกมันได้อีก เสียงกระซิบคำสาปกลายเป็นเสียงร้องโหยหวน กริดรู้ดีว่า พระบรมมหาราชวังไม่ใช่แค่สถานที่ของความสง่างามและความยิ่งใหญ่ แต่ยังเป็นหลุมฝังศพของอดีตที่โหยหาอิสรภาพ เขาจะทำอย่างไรกับความจริงนี้ ความลับนี้จะนำพาเขาไปสู่จุดจบแบบใด หรือจะเป็นจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่ไม่มีวันสิ้นสุด แสงไฟค่อยๆดับลง ความมืดปกคลุมพระบรมมหาราชวังอีกครั้ง และเสียงกระซิบยังคงก้องอยู่ในอากาศ เรียกหาใครบางคนที่กล้าพอจะฟัง ความลับที่ถูกซ่อนในพระบรมมหาราชวังมานับร้อยปีกำลังรอวันที่จะถูกเปิดเผยอีกครั้งอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ คริดยืนนิ่งอยู่ในความมืด หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุอก เสียงกระซิบยังคงดังราวกับอยู่รอบตัว ช่วยฉันด้วย ลมหายใจเขาหนักอึ้ง เหงื่อเย็นไหลซึมตามซอกคอ ทุกอณูของร่างกายสั่นสะท้านจากความหวาดกลัวที่ยากจะระงับ ดวงตาค่อยๆปรับเข้ากับความมืด เห็นเงาร่างบังอยู่ในมุมหนึ่งของห้อง เจ้าหญิงในชุดสีแดงเลือด รอยน้ำตายังคงเปียกชื้นบนแก้มขาวซีด คริดเดินเข้าไปช้า ฮ่าฮ่าแต่เหมือนมีแรงบางอย่างกดทับ ให้เขาย่ำอยู่กับที่ เสียงหัวใจดังรัวมากจนแทบจะไม่ได้ยินเสียงอื่น เจ้าทำผิดแล้วที่มาเปิดเผยความลับนี้ เสียงแหบพร่าดังขึ้นจากความมืดลึก เป็นเสียงของเฒ่าผู้ดูแลราชวังที่ปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหัน คริตหันไปมอง เห็นแววตาที่เต็มไปด้วยความกลัวและความทุกข์ทรมาน คำสาปจะไม่ปล่อยใครที่แตะต้องมันง่ายๆ อากาศรอบตัวเริ่มเย็นจัด เหมือนลมหายใจของเจ้าหญิงถูกส่งผ่านสายลมเย็นนี้มา ความมืดในห้องคืบคลานเข้ามา กลืนกินทุกอย่างรอบตัว อยากรู้ไหมว่าความลับที่ถูกซ่อนนั้นแท้จริงคืออะไร เสียงของเฒ่าคนดังขึ้นอย่างท้าทาย เจ้าพร้อมรับผลที่จะตามมาหรือไม่ คริสสะดุ้งเล็กน้อย แต่แล้วความอยากรู้กลับชนะความกลัว ผมพร้อมแล้ว เขาตอบด้วยเสียงที่มั่นคงกว่าที่คิด เฒ่าคนยิ้มอย่างลึกลับ ดวงตาเปล่งประกายแสงเย็นเฉียบ ดีงั้นข้าเล่าให้ฟัง เขาชี้ไปยังหนังสือโบราณบนโต๊ะไม้ นี่คือบันทึกของเจ้าหญิงองค์สุดท้าย ผู้ถูกขังและถูกลืมในพระบรมมหาราชวัง เธอไม่ใช่เพียงเจ้าหญิงธรรมดา แต่เป็นผู้ถือครองพลังลึกลับที่สามารถเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของราชอาณาจักรได้กริดค่อยๆเปิดหนังสือ ตัวอักษรเก่าแก่เป็นลายมือที่ประณีต แต่เต็มไปด้วยคำเตือนและคำสาปที่ทำให้เลือดเย็น พลังนั้นถูกซ่อนเอาไว้ในวัตถุหนึ่ง ซึ่งถูกปกป้องอย่างเข้มงวด และใครก็ตามที่พยายามเปิดเผยมัน จะถูกคำสาปสาปแช่งและถูกจองจำไปตลอดกาล เสียงลมหายใจแผ่วเบาในห้องเหมือนจะกลายเป็นเสียงคร่ำครวญของเจ้าหญิง ทำไมถึงไม่มีใครรู้เรื่องนี้มาก่อน กริดถามด้วยความสงสัย เพราะผู้ที่รู้ต่างเลือกที่จะเก็บมันไว้ในความมืด ด้วยความกลัวและความเคร่งครัด แต่ความลับไม่มีวันถูกซ่อนได้ตลอดไป เฒ่าคนตอบ ทันใดนั้น แสงไฟจากโคมพกสั่นไหวอย่างรุนแรง เงามืดในห้องขยายใหญ่ขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่าดวงตาของเจ้าหญิงเป็นประกายเย็นชาราวกับนรก คริตรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่ไม่อาจต้านทาน มือของเขาไหวเล็กน้อยเหมือนถูกกระตุ้นให้สัมผัสวัตถุลึกลับที่วางอยู่ข้างหน้า ในจังหวะเดียวกัน เสียงตะโกนก้องดังขึ้นจากด้านนอกห้อง คริตหยุดเดี๋ยวนี้ เป็นเสียงของหัวหน้าข้าราชการสูงสุด ผู้ที่สืบทอดหน้าที่รักษาความลับนี้อย่างเคร่งครัด แต่คริตไม่สามารถขยับตัวได้ ราวกับถูกพันธนาการด้วยแรงเหนือธรรมชาติ เจ้าหญิงค่อยๆเคลื่อนตัวเข้ามา แสงรอบตัวเธอเปลี่ยนเป็นเปลวไฟสีดำ และความเย็นจัดรอบๆเริ่มแผ่ขยาย เจ้ากำลังปลุกสิ่งที่ไม่ควรปลุก เสียงของเธอกระซิบด้วยน้ำเสียงเย็นชาและเต็มไปด้วยความเจ็บปวด คริตพยายามดิ้นรน แต่แรงดึงดูดนั้นดึงเขาเข้าไปใกล้มากขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่าเสียงหัวใจของเขากลายเป็นเสียงคำรามในหู ทั้งความกลัวและความตื่นเต้นผสมผสานกันจนแทบจะคลั่ง แล้วจู่ฮ่าฮ่าประตูไม้บานใหญ่เปิดออกด้วยแรงลมมหาศาล แสงจากภายนอกทะลุผ่านเข้ามา และเงามืดทั้งหมดถูกผลักออกอย่างรวดเร็ว คริตล้มลงกับพื้น รู้สึกได้ถึงลมหายใจที่หนักอึ้งถูกปลดปล่อยออกไป เฒ่าคนยืนอยู่ข้างประตู หันมามองเขาด้วยดวงตาที่แฝงความเหนื่อยล้า เจ้าเพิ่งรอดมาได้ครั้งนี้ แต่ครั้งต่อไปไม่มีใครช่วยเจ้าได้อีกแล้วกริดยังคงสั่นเทา ความรู้สึกสับสนระหว่างความจริงและฝันทำให้เขาไม่สามารถเข้าใจได้ทั้งหมด แต่เขารู้ว่า พระบรมมหาราชวังไม่ใช่เพียงสถานที่แห่งประวัติศาสตร์ แต่เป็นที่ซ่อนเร้นของคำสาปและความลับที่อาจทำลายทุกคนได้ ในคืนต่อมา กริดตัดสินใจกลับไปที่ห้องลับอีกครั้ง เพื่อค้นหาคำตอบเพิ่มเติม และเพื่อปลดปล่อยเจ้าหญิงจากคำสาปนี้ เมื่อเข้าไป เขาพบว่าหนังสือโบราณหายไป และแทนที่นั้นคือวัตถุประหลาดที่เปล่งแสงสีแดงเรืองรอง มันคือสิ่งที่คำบันทึกกล่าวถึง พลังที่ถูกซ่อนเร้นมานานนับร้อยปี เสียงกระซิบเริ่มกลับมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เสียงคำสาป แต่เป็นเสียงของความหวังและอิสระ กริดยื่นมือไปสัมผัสวัตถุ และทันใดนั้น พลังลึกลับไหลเวียนเข้าสู่ร่างกายของเขา ความมืดในห้องสลายไป แสงสว่างอบอุ่นล้อมรอบกริดอย่างอ่อนโยน เจ้าหญิงในชุดแดงปรากฏตัวอีกครั้ง แต่คราวนี้เธอมีรอยยิ้มที่งดงาม ขอบคุณ เธอกระซิบ กริดรู้สึกถึงความสงบในใจ และเข้าใจว่า บางครั้งความลับที่ถูกซ่อนไว้ ไม่ได้มีไว้เพื่อทำลาย แต่เพื่อรอวันที่ใครสักคนจะนำความหวังกลับคืนมา พระบรมมหาราชวังในค่ำคืนนี้ กลับกลายเป็นสถานที่แห่งชีวิตและแสงสว่าง แทนที่จะเป็นเงามืดของอดีต กริดเดินออกจากห้องลับ พร้อมกับความรู้สึกที่หนักแน่นและสงบสุข รู้ดีว่า ความลับที่ถูกซ่อนมานับร้อยปี ได้ถูกเปิดเผยและปลดปล่อยไปในที่สุด แต่เสียงกระซิบยังคงก้องอยู่ในอากาศเตือนใจเขาว่า แม้จะมีแสงสว่าง ความมืดก็ยังคงอยู่รอคอยในมุมมืดของพระบรมมหาราชวัง และเรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านี้กริดก้าวออกจากห้องลับ แต่ยังรู้สึกถึงสายตาเงียบงันที่จ้องมองตามเขาอยู่ เสียงกระซิบค่อยๆเบาลงในอากาศ เหมือนคลื่นลมที่สลายไปในค่ำคืน เขาย้อนกลับไปยังระเบียงที่ทอดยาว แสงจันทร์สาดส่องผ่านช่องว่างของหลังคา พื้นหินเย็นชืดใต้ฝ่าเท้า เสียงน้ำหยดจากหลังคาไม้กระทบพื้นดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ แต่ในใจของเขา สิ่งที่เพิ่งผ่านพ้นมานั้นไม่เคยหยุดดังขึ้น ภาพของเจ้าหญิงในชุดแดง รอยน้ำตา และเสียงคำสาปที่ยังคงก้องอยู่ในหัวใจ ขณะที่เขาเดินผ่านประตูบานใหญ่ เสียงฝีเท้าดังก้องตามมาอย่างรวดเร็ว กริดหันกลับไป เห็นเฒ่าผู้ดูแลราชวังเดินเข้ามาอย่างรีบร้อน เจ้าคิดจะหนีหรืออย่างไร เฒ่าคนถามเสียงเข้ม คำสาปยังไม่หมดฤทธิ์ และผู้ที่เปิดเผยความลับต้องรับผลนั้นอย่างสาสม กริดรู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาล เหมือนแรงดึงดูดของความมืดที่พยายามลากเขากลับไป ผมจะไม่ยอมให้ความลับนี้ถูกใช้เพื่อทำร้ายใครอีก เขาตอบด้วยเสียงแน่วแน่ คำพูดสวยงาม เท่าคนยิ้มเย็นชา แต่เจ้าจะรู้สึกถึงความเจ็บปวดเมื่อความจริงถูกเปิดเผย กลางคืนยังคงดำดิ่งลงไปเรื่อย ฮ่าฮ่า แต่กริดไม่รู้สึกหวาดกลัวอีกต่อไป เขาเริ่มเข้าใจว่าคำสาปและความลับเหล่านี้ไม่ได้มีไว้เพื่อปกป้องราชวงศ์เท่านั้น แต่เพื่อเตือนใจผู้คนถึงความผิดพลาดในอดีต วันรุ่งขึ้นกริดเดินทางไปยังห้องสมุดเก่าของราชวัง เพื่อค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับเจ้าหญิงและคำสาปนั้นเพิ่มเติม ในซอกมุมมืดของชั้นหนังสือ เขาพบจดหมายเก่าแก่ซ่อนอยู่ในกล่องไม้ จดหมายเขียนด้วยลายมือเจ้าหญิงเอง ถ้อยคำเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความหวัง หากใครได้อ่านจดหมายฉบับนี้ โปรดช่วยปลดปล่อยข้าจากพันธนาการแห่งคำสาปนี้ ข้าถูกจองจำเพียงเพราะความรักที่ถูกห้าม และการทรยศของคนที่ไว้ใจ กริดอ่านซ้ำหลายครั้ง น้ำตาไหลรินลงบนกระดาษเก่า เรื่องราวความรักความเจ็บปวดและคำสาปถูกเปิดเผยทีละน้อย เขาตระหนักว่า เจ้าหญิงถูกกักขังเพราะพยายามปกป้องความรักแท้ แต่ถูกกลั่นแกล้งด้วยอำนาจและความริษยา ข้าจะหาทางช่วยเจ้าเองกริดสัญญาเบา ฮ่าฮ่าในคืนนั้น เขาเดินกลับไปยังห้องลับอีกครั้ง พร้อมกับหนังสือและจดหมายในมือ ไฟโคมส่องสว่างในมือของเขา แต่หัวใจกลับเต็มไปด้วยความมืดมน เมื่อเข้าไปในห้อง เขาพบว่ามีบางสิ่งเคลื่อนไหวในความมืด แสงวูบไหว เหมือนมีใครบางคนเฝ้ารอ เจ้าหญิงปรากฏตัวอีกครั้ง ดวงตาเธอเปล่งประกายด้วยความหวัง เจ้ากลับมาแล้ว เธอกระซิบ กริดยื่นจดหมายให้ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของเจ้า มันจะเป็นกุญแจที่จะช่วยปลดปล่อยเจ้า เจ้าหญิงรับจดหมายด้วยมือสั่น แล้วค่อยๆวางลงบนโต๊ะไม้โบราณ ทันใดนั้น แสงสีแดงเรืองรองล้อมรอบร่างของเธอ คำสาปเริ่มคลายลง ร่างของเจ้าหญิงค่อยๆเบาลงเหมือนควันไฟ ขอบคุณ เธอกระซิบอีกครั้ง ก่อนจะหายวับไปในแสงสว่าง คริสรู้สึกได้ถึงความเงียบสงบที่แผ่ซ่านในห้อง คำสาปถูกปลดปล่อยแล้วจริง ฮ่าฮ่าแต่ยังมีเสียงหนึ่งดังขึ้นในใจเขา เรื่องราวนี้ไม่ได้จบเพียงเท่านี้ ในวันถัดมา คริสได้พบเอกสารโบราณอีกฉบับหนึ่ง เล่าเรื่องราวของบุคคลลึกลับที่ยังคงเดินทางอยู่ในพระบรมมหาราชวัง ผู้ซึ่งเฝ้าดูและปกป้องความลับแห่งนี้มาตลอดหลายชั่วอายุคน คริสรู้ว่าการเดินทางของเขายังไม่จบ ความลับที่ถูกซ่อนในพระบรมมหาราชวังยังคงมีอีกมากมาย และเขาต้องเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่จะตามมา พระบรมมหาราชวังในวันนี้ ไม่ได้เป็นเพียงสถานที่แห่งอดีต แต่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวลึกลับใหม่ ที่รอการค้นพบจากผู้กล้าหาญ ในค่ำคืนที่ลมพัดแรง เสียงกระซิบยังคงก้องอยู่ เรียกหาใครบางคนที่พร้อมจะรับรู้ และเผชิญหน้ากับความจริงที่ซ่อนเร้นอย่างลึกซึ้ง ความลับที่ถูกซ่อนในพระบรมมหาราชวัง ไม่เคยตาย และจะไม่มีวันตาย จนกว่าจะมีคนกล้าหาญพอที่จะเปิดเผยมันอย่างสมบูรณ์กฤษถอนหายใจ เตรียมใจสำหรับความท้าทายครั้งใหม่ เขารู้ดีว่า การค้นหาความจริงนั้นไม่ได้ง่าย แต่เขาไม่หวั่นไหวอีกต่อไป เสียงฝีเท้าของเขาดังก้องในทางเดินที่ว่างเปล่า ทุกก้าวนำเขาไปสู่ความลับที่ซ่อนลึกกว่าเดิม และความมืดที่ยังคงรอคอยให้ใครบางคนเข้าไปค้นหา พระบรมมหาราชวังในค่ำคืนนี้ ไม่เพียงแต่เป็นอนุสรณ์แห่งประวัติศาสตร์ แต่ยังเป็นเวทีแห่งตำนานที่กำลังจะถูกเล่าใหม่อีกครั้ง ด้วยผู้กล้าที่ไม่ยอมแพ้ต่อความลึกลับและคำสาป และกฤษคือผู้ที่พร้อมจะรับหน้าที่นั้น เพื่อเปิดเผยความลับที่ถูกซ่อนไว้ และทำให้แสงสว่างสาดส่องเข้าสู่มุมมืดที่สุดของพระบรมมหาราชวัง เรื่องราวยังคงดำเนินต่อไป ในเงามืดของอดีตและแสงสว่างแห่งอนาคต ความลับที่ถูกซ่อนมานานนับร้อยปี จะถูกเปิดเผยในวันที่เหมาะสม และกฤษจะเป็นผู้บันทึกมันไว้ในประวัติศาสตร์ใหม่ เสียงกระซิบเริ่มค่อยๆหายไป แต่ความรู้สึกหนักแน่นในใจของกฤษยังคงอยู่ เตือนให้เขารู้ว่า แม้จะผ่านพ้นคำสาปแต่การเดินทางยังไม่สิ้นสุด ในคืนที่พระจันทร์เต็มดวงกฤษหันกลับไปมองพระบรมมหาราชวังอีกครั้ง แสงจันทร์สาดส่องบนหลังคาทองคำเหมือนเชิญชวนให้เขาก้าวไปสู่ความลึกลับที่ยังรอคอยอยู่ และครั้งนี้ เขาจะไม่เดินคนเดียวอีกต่อไป ความมืดยังคงโอบล้อมพระบรมมหาราชวังในยามค่ำคืน แต่กฤษรู้สึกได้ถึงพลังบางอย่างที่แผ่ซ่านอยู่ในอากาศ เหมือนมีสายใยบางอย่างที่รอคอยจะถูกดึงขึ้นมา ในใจเขามีคำถามมากมาย แต่หนึ่งในนั้นเด่นชัดกว่าใคร เจ้าหญิงในชุดแดงเธอเป็นใครจริงๆกฤษตัดสินใจที่จะสืบค้นเรื่องราวในอดีตต่อไป โดยเริ่มจากการสอบถามผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านใกล้เคียง เสียงเล่าขานจากปากต่อปาก เรื่องราวของเจ้าหญิงผู้ถูกลืมที่ตกเป็นเหยื่อแห่งการทรยศ ชายชราผู้หนึ่งบอกกับกฤษว่า เจ้าหญิงนั้นมีพลังวิเศษที่สามารถสื่อสารกับวิญญาณได้ แต่ก็ถูกขังอยู่ในห้องลับนี้เพราะความหวาดกลัวของผู้ปกครอง แต่พลังนั้นยังคงอยู่ในวัตถุลึกลับที่พระราชวัง ชายชรากระซิบอย่างระมัดระวัง มันคือของวิเศษที่สามารถเปลี่ยนแปลงโชคชะตาได้ แต่ผู้ใดที่ครอบครองมันต้องแลกด้วยชีวิตกฤษฟังด้วยความสนใจ และรู้สึกถึงความรับผิดชอบที่หนักอึ้งขึ้นในใจ คืนหนึ่ง ขณะที่เขาเดินกลับไปยังพระบรมมหาราชวัง เสียงลมหายใจเย็นกว่าเดิมโอบล้อมรอบตัว เหมือนใครบางคนกำลังรอคอย เขาพบกับหญิงสาวในชุดขาว ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความเศร้า เจ้าคือผู้ถูกเลือก เธอกระซิบ ผู้ที่จะช่วยปลดปล่อยคำสาปและคืนความสงบให้แก่ที่นี่กฤษกลั้นใจถาม แล้วฉันต้องทำอย่างไร หญิงสาวส่งมอบแผ่นไม้แกะสลักโบราณให้ นี่คือแผนที่ของความจริง นำเจ้าสู่สถานที่ซ่อนเร้นลับสุดยอด ที่ซึ่งคำสาปเริ่มต้นและจะจบลง เขารับแผ่นไม้นั้นด้วยมือสั่น ความมืดและแสงสว่างปะปนกันในใจ รู้ดีว่าการเดินทางนี้เต็มไปด้วยอันตราย วันที่เขาออกเดินทาง หมอกหนาปกคลุมทั่วพระราชวัง แต่กริดก้าวด้วยความมั่นใจ แผนที่ในมือชี้นำเส้นทางสู่ความลับลึกซึ้งยิ่งกว่า เขาเดินผ่านทางเดินที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ประตูที่ซ่อนอยู่หลังผนังแกะสลักลายทองคำ และบันไดลับที่ลงไปใต้ดินอย่างช้า ฮ่าฮ่า อากาศเย็นจัดและชื้นแฉะ เสียงน้ำหยดลงพื้นดังอิดอาดกริดรู้สึกเหมือนมีสายตาจ้องมองจากที่มืดมิด เมื่อถึงห้องใต้ดินลึกสุด เขาพบกับบัลลังก์หินเก่าแก่ และแท่นบูชาที่เต็มไปด้วยรอยเลือดแห้ง บนแท่นนั้น มีหนังสือผ้าไหมเก่าที่เปิดอยู่ บันทึกเรื่องราวของเจ้าหญิงและคำสาปที่เธอได้รับ เสียงกระซิบเริ่มกลับมา แต่ครั้งนี้ชัดเจนและมีน้ำเสียงเศร้า ช่วยฉันปลดปล่อย กริดวางมือบนหนังสือ สัมผัสถึงพลังที่แผ่ออกมา และคำสาปที่ถูกผนึกไว้ในตัวหนังสือ เขาเริ่มอ่านออกเสียงบทสวดโบราณ เสียงของเขาดังก้องในห้องใต้ดิน และความมืดเริ่มสลายลงทีละน้อย ดวงตาของเจ้าหญิงในความทรงจำกลับสว่างไสว และเงาร่างของเธอปรากฏขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เต็มไปด้วยความสงบและความสุข ขอบคุณเจ้าที่ทำให้ข้าพ้นคำสาป เธอกระซิบ ก่อนจะค่อยๆหายวับไปในแสงสว่าง กริดลืมตาอีกครั้ง พบว่าตัวเองอยู่ในพระบรมมหาราชวัง แต่ครั้งนี้แสงสว่างอบอุ่นสาดส่องทุกมุมมืด และเสียงกระซิบจางลงไปอย่างสิ้นเชิง แต่กริดรู้ดี ว่าความลับและคำสาปนั้น แม้ถูกปลดปล่อยไปแล้ว ก็ยังคงมีร่องรอยอยู่ในผนังแห่งประวัติศาสตร์ พระบรมมหาราชวัง ยังคงเป็นสถานที่ที่ซ่อนเรื่องราวอันน่าทึ่ง และจะยังคงต้อนรับผู้กล้าที่กล้าหาญที่พร้อมจะค้นหาความจริงที่ถูกซ่อนเร้นกริดเดินออกจากพระราชวัง พร้อมกับหัวใจที่เต็มไปด้วยความสงบและความหวัง รู้ว่าภารกิจของเขาอาจจบลงที่นี่ แต่ตำนานแห่งพระบรมมหาราชวังยังคงมีอีกมากมายที่รอการเปิดเผย แสงแรกของวันใหม่ส่องสว่างเหนือฟ้า และเสียงนกร้องก้องกังวานในยามเช้า เป็นสัญญาณของการเริ่มต้นบทใหม่ ในประวัติศาสตร์ที่ไม่สิ้นสุดของพระบรมมหาราชวัง และเรื่องราวยังคงดำเนินต่อไป ในเงามืดและแสงสว่าง ในความลับที่ถูกซ่อนมาเนิ่นนาน ที่รอคอยการค้นพบจากผู้กล้าหาญทุกคนที่มาเยือนกริดยืนอยู่บนระเบียงสูงของพระบรมมหาราชวัง สายลมอ่อนพัดผ่านใบไม้ไหวเบา ฮ่าฮ่าแสงอาทิตย์ยามเช้าสาดส่องล้อมรอบพระราชวังด้วยสีทองอบอุ่น ความรู้สึกสงบและเบาสบายแผ่ซ่านในใจ คำสาปถูกปลดปล่อย เจ้าหญิงได้รับอิสรภาพที่เธอสมควรได้รับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ กริดได้เรียนรู้ว่า แม้ความลับและความมืดจะอยู่ลึกแค่ไหน แสงสว่างแห่งความจริงและความกล้าหาญย่อมสามารถส่องทะลุและเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งได้ พระบรมมหาราชวังยังคงยิ่งใหญ่และสง่างาม เป็นอนุสรณ์แห่งอดีต และเป็นเครื่องเตือนใจว่า ทุกความลับมีวันถูกเปิดเผย และทุกความมืดมีวันจะสลายไป กริดหันหลังจากระเบียง ก้าวเดินออกไปด้วยหัวใจที่หนักแน่น พร้อมสำหรับบทใหม่ในชีวิต และพร้อมเผชิญหน้ากับอนาคตที่ไม่แน่นอน เรื่องราวของความลับที่ถูกซ่อนในพระบรมมหาราชวัง ได้ปิดลงอย่างสง่างาม แต่ตำนานแห่งความกล้าหาญและความหวัง จะยังคงสืบทอดต่อไป ในใจของผู้ที่กล้าเผชิญหน้าความจริงเสมอไป